สำหรับการงัดยางขอบ 14 นะครับผมอันดับแรกเราก็มา ถอด จุ๊บยางก่อนนะครับผมแล้วก็ปล่อยลมออกให้หมด แต่คันนี้บดมาก็น่าจะจุ๊บขาดแล้วครับผมแล้วก็ถอดน็อตเบอร์ 12 ครับ มาก่อนครับผม แล้วก็ไล่ขอบยางลงก่อนครับ ก่อนงัดก็ใช้น้ำเปล่าครับผม ผสมสไลด์ครับหล่อลื่นขอบยางก่อนเวลาเรางัดจะได้ขึ้นง่ายๆนะครับผม ก็ใช้เหล็กงัด2อันนะครับผม ผมจะงัดช่วงจุ๊บนะครับผม งัดขึ้นมาก่อนครับแล้วก็กดข้างหลังครับ ฝั่งตรงข้ามครับขึ้น งัดขึ้นมาได้เลยครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไล่ไปเลยครับเวลางัดก็งัดใกล้ๆนะครับผมถ้างัดไกลจะออกยากเราก็งัดใกล้ๆครับ ขึ้นแล้วก็มาดึงยางในครับ ดึงยางในออกครับอันนี้บดมาจุ๊บขาดแล้วครับผม นี่ครับ นี่คือ การที่เราบดมาก็จะทำให้จุ๊บขาดนะครับผมอันนี้จะเปลี่ยนยางนอกยางในใหม่เราก็ ถอดยางนอกขึ้นมาได้เลยครับ เอาเหล็กงัดกับงัดขึ้นมาก่อนอันนึง สอดเข้าไปครับผม งัดขึ้น จะเป็นอย่างนี้ครับอีกอันนึงก็สอดลงไปเหมือนกัน นี่ครับขึ้นมาแล้ว แล้วก็งัดต่อได้เลยครับ นี่ครับออกแล้ว นี่ก็ดันออกได้เลยครับ นี่ครับผมเรียบร้อยเป็นการถอดยาง ต่อไปเป็นการใส่ยางครับก่อนใส่เราก็ ดูยางรองล้อก่อนนะครับผม คราวนี้เราก็ใส่ได้เลยครับ นี่เป็นยางใหม่เป็นเบอร์ 80 ครับ 90 ขอบ 14 นะครับผม ก็ยางในใหม่ครับเราก็มาประกอบ แหวนรองจุ๊บก่อนนะครับ นี่ครับ จะมีแหวน ก็มีน็อต2ตัวอันนี้คือแสดงว่าแถมมาให้2ครับ ดีมากเลยครับ ใส่แหวนเข้าไปก่อนครับ ใส่น็อตล็อก แหวนครับผมล็อกน็อตครับ ตอนใส่ผมก็จะเอายางในครับผม ใส่เข้าไปก่อนในวงล้อครับ นี่นะครับผม ล็อกน็อตครับผม ยัดขอบยางนอกเข้าไปในวงล้อก่อนครับ แล้วก็งัดขอบล่างลงไปก่อนครับ ต่อมาก็มาใส่ยางในครับผม ตอนใส่ยางในเราก็เติมลมด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้ยางในพับครับ นี่ครับผม แล้วก็มายัดยางในครับผม ตอนใส่แล้วก็ กดขอบลงมาก่อนครับ นี่ครับ แล้วก็งัดเข้าครับผม เวลางัดก็งัดใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไล่ขอบยางลงด้วยนะครับผม เวลาเรางัดเข้าจะ ได้เข้าง่ายๆครับ นี่ครับผมเข้าแล้ว ต่อมาก็เติมลมนะครับผม เติมลมไล่ขอบยาง เติมลมก็พอประมาณแล้วแต่ทุกท่านชอบนะครับผม ก็ดูขอบยางทั้งสองข้างครับ ให้ขึ้นเท่ากันก็ล็อกน็อตได้เลยครับ ปิดฝาครับผม ก็เรียบร้อยครับเป็นการเปลี่ยนยางนอกยางในเบอร์ 80/90 ขอบ 14 เรียบร้อยครับ